นี้ฟังเพลงร้องสดกับท้องทุ่งนา ทางลูกรัง ต่อจากนี้ไปให้เธอโชคดี จากกันวันนี้ สู่เส้นทางสายใหม่ เส้นทางสายเก่า เราเดินเคียงคู่สู้ไป เธอรับไม่ไหว เดินไปบนทางลูกรัง หากเธอต้องการทางยางมะตอย พี่คงต้องถอย ยอมให้เลือกหนทาง ลึกๆในใจ ก็อยากจะไปขัดขวาง อ้อนวอนเธออีกสักครั้ง กลัวเธอไม่ฟังต่อไป ทางลูกรัง มากมายด้วยอุปสรรค เธอจึงตัดฉาก เดินออกจากเส้นทางใจ ลำพังคนเดียว ท้อมาจะปรึกษาใคร ก่อนนี้มีเธอชิดใกล้ มั่นใจในการก้าวเดิน ทางลูกรังขอให้มีความสุขครับ